การที่ดูว่าผู้หญิงสวยเขาดูจากอะไรหรอ ดูจากจุดไหนหรอ รองพื้นดี แป้งดี แต่งหน้าดี แต่งตัวดี ใช้ของดี หรืออะไร ไปชม ว่าไป สวัสดีค่ะ มาพบกับ Madam ming แล้วนะคะ อี พี นี้ได้แรงบันดาลใจจากดูน้องปอยตรีชฎามานั่นเองแล้วแบบเฮ้ยมันเป็นเรื่องจริงทั้งหมดเลยที่ฟังมานะคะแล้วก็มานึกถึงตัวเองด้วยเหมือนกันนะคะเวลาผู้หญิงเนี่ยเรามองกันเองเราเคยรู้สึกไหมว่าเวลาเราจะไปงานหรือจะไปพบปะผู้คนหรือจะไปเจอเพื่อนสิ่งที่ผู้หญิงคิดสิ่งแรกคืออะไรเฮ้ยฉันจะไปเจอเพื่อนฉันจะต้องแบบผมเต็มหน้าเต็มแต่งตัวดีหรือไปเจอคนรู้จักหรือจะไปคุยงานเราจะคิดแต่เรื่องการแต่งหน้าแต่งตัวหรือเลือกเครื่องประดับใช่ปะแต่สิ่งที่สำคัญที่ทำให้ผู้หญิงสวยที่สุดแล้วก็บอกไว้เลยสิ่งนี้ชนะทุกสิ่งที่ทุกคนจะลืมไปฟังน้องปอยแล้วฉันแบบเฮ้ยโอ๊ยเจ๋งคือความสะอาดนั่นเอง ระหว่างผู้หญิงสวยกับผู้หญิงสะอาดบอกไว้เลยว่าผู้หญิงสะอาดชนะ อันนี้เรื่องจริงสวยกับสะอาดสะอาดชนะจำไว้เลยเพราะอะไรคะ สิ่งสำคัญนะคะคือผู้หญิงสะอาดเนี่ยสังเกตไหมเราเคยเฮ้ยคนนี้ผิวดีผมสวยมือสวยเท้าสวยเฮ้ยฟันสวย ทั้งที่หน้าไม่ได้สวยมากแต่พอดูสะอาดและองค์รวมคือสวยทันทีใช่ไหมคะ และก็คือเคยสังเกตไหมเวลาไปงานแบบงานกลางแจ้งงานอีเวนต์หรือว่างานแต่งเพื่อนมีขันหมากที่แบบไม่ได้อยู่ในโรงแรมที่มีแอร์เย็นต้องอยู่ข้างนอกอากาศร้อนมากเป็นยังไงคะเราอัดรองพื้นไปแน่นเลยยังไงยังไงหน้านี่เหนียวฉ่ำไม่ได้วาวนะฉ่ำแบบเลอะเทอะต่อให้เครื่องสำอางดีขนาดไหนแต่ส่วนในคนที่แต่งแบบผิวดีอยู่แล้วเขาแค่ปัดแป้งฝุ่นมาเบาๆเป็นผิวของเขาเลยเฮ้ยพอหันไปมองปั๊บเขาดูดีเขาดูสะอาดผมเผ้าเขาดีเรานี่ม้วนลอนไปแน่นเลยแต่เจอแบบคนนึงปล่อยสบายๆแต่ผมเขาดูแบบสะอาดสะอ้านดูดีกว่าเราอีก เราดูสกปรกไปเลยการที่จะมาทำอย่างไรให้สวยขึ้นอีกระดับหนึ่งนะคะมาฟังเลยค่ะสิ่งที่ทำให้เราสวยขึ้นแล้วก็บุคลิกภาพดีขึ้นนะแกสังเกตง่ายๆเลยคือหนึ่งผิวแล้วเราก็ต้องดูแลผิวให้มันดีเพื่อจะได้ไม่ต้องแต่งหน้ากลบเกลื่อนนะคะสองสังเกตไหมว่าต่อให้หน้าสวยขนาดไหนถ้าคุณไม่สระผมปั๊บคนที่สระผมเนี่ยเวลาลมพัดปุ๊บมันจะดูสบายๆแล้วผมมันจะหอมแต่ถ้าคนไม่สระผมสองสามวันนะกลิ่นไอของความสาบมันจะมาต่อให้หน้าสวยขนาดไหนพอนั่งปั๊บผมลมปลิวปั๊บกลิ่นสาบผมมาความสวยโดนตัดรอนลงไปทันทีทันใดเลยแต่คนผมสระใหม่ๆมันจะผิวมันจะดูหอมมันจะดูสะอาดนะคะ ผิวแล้วมาผมต่อไปอะไรเล็บนั่นเองค่ะเล็บไม่ต้องไว้ยาวจนเกินไปแต่เวลาเราเห็นผู้หญิงที่แบบเล็บสั้นแต่นิ้วสวยดูสะอาดมันดูน่ามองไม่รู้มันรู้สึกแบบสบายตามากแต่คนไว้เล็บที่ชอบเรื่องเล็บยาวก็จะสวยไปอีกแบบนึงแต่ในส่วนตัวอย่างเงี้ยชอบแนวน้องปอยตรีชฎาคือแบบไม่ได้ไว้เล็บยาวมากมายนะคะแล้วก็ต่อไปก็คือฟันรักษาให้สะอาดแล้วก็เวลาคุยกับใครระวังนิดนึงอ่ะผักชีบ้างพริกบ้างอย่าให้ติดอันนี้สำคัญเอาคอล้างให้สะอาดอย่าให้มีขี้ใครนะคะมันก็จะมองดูดีขึ้นแล้วก็สิ่งที่มองข้ามกันไม่ได้ที่คนมักจะลืมเลือนไปนะคะก็คือหูนั่นเองค่ะหูแล้วเราต้องล้างทุกวันนะบอกเลยลองลองลืมล้างดูไม่ใช่ไปคุยกับคนปุ๊บอุ้ยเอาได้ยังไงหูลอกหูลอกเป็นแผ่นแล้วแบบคุยกับคนปุ๊บมีการแกะแกะออกมาเป็นแผ่นแล้วก็มาดีดที่เล็บอย่างเงี้ยไม่โอเค หูก็เป็นสิ่งหนึ่งที่จะต้องดูแลรักษาให้มันดูสะอาดอยู่ตลอดเวลานะคะง่ายๆเลยคือผู้หญิงจะสวย ให้สวยให้มากขึ้นแล้วคนมองว่าเราสวยคือคนสะอาดนั่นเองไม่เกี่ยวกับหน้าตาหรืออะไรยังไงเพียงเราทำให้ร่างกายเราดูสะอาดผมสะอาดมือสะอาดฟันสะอาดตาสะอาดทุกอย่างพอดูสะอาดแล้วมันจะดูสวยด้วยตัวของมันเองสังเกตได้ผู้หญิงที่แต่งหน้าแน่นๆกับผู้หญิงที่ไม่ค่อยแต่งอะไรเลยออกคลีนคลีนแล้วก็ไม่ใช่คนสวยมากแต่พอมาเทียบกัน เราก็ชอบมองคนที่ไม่ได้แต่งเยอะนั่นเองเราก็เอามาปรับใช้กับตัวเราถ้าไม่ได้ออกงานอะไรที่จะต้องแต่งหน้าเข้มเราก็แต่งให้มันสบายๆเผยผิวมั่งเนี่ยอะฝ้าคือฝ้าให้มันดูแล้วมันสบายตาต่อให้เนี่ยเดินออกไปตากแดดเหงื่อแตกขนาดไหนเนี่ยมันจะแตกต่างกันมากถ้าเราแต่งหน้าหนาไปตากแดดกับไม่แต่งหน้า เยอะมากเอาพอสมควรแล้วไปตากแดดมันจะแตกต่างกันผมคอยสระอยู่สม่ำเสมอบอกเลยตัวเองก็มีข้อเสียตรงนี้เหมือนกัน สามสี่ วันสามวันสระสักครั้งนึงจะออกเหนียวๆแล้วเออมันจะทำให้แบบ ความสวยมัน drop ลงไปแตกต่างจากคนที่สระผมเป็นประจำเขาจะดูผมแบบสบายผิว สรุปง่ายๆทำให้เราสะอาดสะอ้านและความสวยมันจะมาเกาะกลุ่มเรานั่นเองนะคะอันนี้เป็นเทคนิคที่น้องปอยได้พูดไว้แล้วรู้สึกประทับใจแล้วก็จะทำตามนะคะวันนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะมีคราวหน้ามีเทคนิคอะไรดีๆจะมาบอกกันสวยไอ้สะอาดจะชนะสวยค่ะ